อยากให้พูดให้กำลังใจเจ้าของธุรกิจที่ตอนนี้อาจจะกำกำลังประสบกับปัญหาเศรษฐกิจที่เจออยู่ค่ะ
โอ้โหเก่งจะบังอาจไปแนะนำใครได้ค่ะ
เรื่องจิตใจไงคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
อืมเก่งไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าหมายถึงว่าศาสนาจะช่วยได้นะคะถ้าในในแนวทางศาสนาสำหรับเก่งนะก็คือนาทีที่เรามีความแน่วแน่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมเคลื่อนไหวหรือ นาทีที่เราอยู่กับลมหายใจแล้วมันจะผ่านไปได้เสมอ สุขก็ยาวเท่ากันทุกข์ก็ยาวเท่ากันแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะให้ค่ามันขนาดไหนเอาเวลาที่จะไปคิดทุกข์เนี่ยมาคิดหาทางออกจะดีกว่าเพราะเวลาเราอยู่ในบ่วงทุกข์เนี่ยเราจะไม่คิดอะไรเราจะคิดทุกข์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 อยู่อย่างเงี้ย ต้องออกมาออกมาเป็นผู้ชมออกมาว่าเอ๊ะถ้านี่ไม่ใช่เรื่องของเราอะเราจะแก้ยังไงอาจจะแก้ได้ดีกว่านะคะแล้วถ้าเรามีความศรัทธานะมันดีกว่าเราไม่มีอะไรให้ยึดเกาะเลยแค่นั้นเองเก่งเองรักหลวงพ่อโสธรสุดหัวใจดังนั้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเก่งก็จะบอกหลวงพ่อสิ่งยึดเหนี่ยวค่ะ
ก็คือ ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ถ้าเรามัวแต่คิดว่าทุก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 เหมือนไก่ตื่นมาตอนเช้ากุ๊ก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 อันนี้เป็นทุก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 เปลี่ยนใหม่เป็นสุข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 
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันคงจะยาก
หาทางออกให้เจอหาความสุขให้เจอ
เออ ใช่
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ